ในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสานมีหมู่บ้านที่เงียบสงบ มีสถานีอนามัยที่นั่นมีหมอนามว่าหมอโนน เป็นหมออนามัยดูแลบริบาลสุขภาพของชาวบ้านด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและมุ่งมั่นต่อชุมชน ในขณะเดียวกันมีจังหวัดหนึ่งห่างออกไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรทางภาคอีสานตอนบนเช่นกัน สาวงามนาม แบม นักศึกษาพยาบาลปีแรก ผู้ใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยอย่างทุ่มเท กำลังนั่งเสิร์ชหาข้อมูลข่าวสารเพื่อประกอบการเรียนและดูกิจกรรมเพื่อนๆในโซเชียลมีเดีย นิ้วของแบมเลื่อนผ่านฟีดไปเรื่อยๆ และแบมได้เห็นรูปภาพหรือโปรไฟล์ของนนที่โพสต์ขอเป็นเพื่อนไว้ ซึ่งปกติแบมจะไม่สนใจและใส่เรื่องแบบนี้ แต่ด้วยอะไรไม่ทราบทำให้แบมกดรับความเป็นเพื่อนกับหมอโนนและทักทายบนสื่อนั้นทันที ทั้งสองเริ่มคุยทักทายกัน สวัสดีครับน้องแบมใช่ไหมหมอโนนทักแบม จากการคุยกันผ่านทางสื่อโซเชียลเพียงครั้งนั้นและครั้งต่อมา ทำให้แบมและโนนได้รู้จักกันในโลกออนไลน์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งสองพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเรื่องราวชีวิต พวกเขาค้นพบความเข้ากันได้อย่างน่าอัศจรรย์ แบมชื่นชมในความเป็นผู้ใหญ่ การพูดคุยให้เกียรติและด้วยโปรไฟล์ของโนน ทำให้แบมอยากที่จะรู้จักกับหมอโนนเช่นกัน ขณะที่หมอโนนเองประทับใจในความมีน้ำใจความสุภาพ และโปรไฟล์ที่น่ารักและมีความมุ่งมั่นในการเรียนของแบมด้วย ความผูกพันบนโลกออนไลน์กลายเป็นแรงผลักดันให้ทั้งสองอยากพบกัน พี่นนท์คะ หากพี่มีเวลาว่างเรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ เสียงแบมเอ่ยปากชวนแบบเขินๆ ครับแบม หมอโนนตอบด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข แต่ด้วยเวลาและภารกิจทั้งของแบมที่ต้องเรียน และหมอโนนก็ต้องดูแลผู้ป่วยประกอบกับอยู่ห่างไกลกันทำให้โอกาสที่จะพบกันน้อยลง ทั้งสองจึงได้คุยกันทางแชทเช้าสายบ่ายเย็นเรื่อยมา และแล้วเหมือนสวรรค์เป็นใจเมื่อโอกาสของคนทั้งสองมาถึง ในวันศุกร์เดือนธันวาคมเมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ในขณะที่หมอโนนนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานแบมโทรมา ไม่รอช้าที่หมอโนนจะรับสาย พี่โนนคะแบมจะมาหาพี่โนน แบมอยากพบพี่นะคะ เราจะได้ไปทานข้าวด้วยกันนะ วันนี้ตอนเย็นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาให้พี่โนนมารอรับแบมที่อำเภอเอราวัณนะคะ ตรงที่รถบัสจอดนะคะ แบมพูดด้วยเสียงที่นุ่มละมุน ครับ หมอโนนตอบอย่างดีใจ ใกล้จะถึงเวลาแล้วหมอโนนเขาได้เตรียมตัว ได้ขับรถออกไปรับแบมในสถานที่นัดไว้ ช่วงเวลาการเดินทางเขาทั้งสองได้แชร์ location ต่อกัน และเมื่อเวลา สิบเก้าจุดสี่ห้า เวลาค่ำมากแล้ว รถบัสมาจอดที่ป้าย โนนไม่รอช้าที่จะไปรอรับแบม ในขณะหมอโนนตอนนี้เขาตื่นเต้นดีใจอย่างบอกไม่ถูก เขาได้เห็นหญิงสาวสวยผมสั้นในชุดนักศึกษาพยาบาล ใส่เสื้อแขนยาวทับ สะพายกระเป๋าลงมาจากรถโดยสาร เดินตรงมาที่รถจอดรออยู่และแบมได้ยกมือไหว้อย่างอ่อนน้อม พี่นนท์นะคะ แบมถามและยิ้มให้ ใช่ครับหมอโนนตอบ หมอโนนเดินมาเปิดประตูให้เชิญครับแบม ทั้งคู่ได้ขึ้นรถก่อนรถจะออกหมอโนนถามว่าเราจะไปที่ไหนกันดีครับ ไปที่ไหนก็ได้ค่ะ แบมตอบแบบไม่ได้คิดอะไรมาก งั้นเราไปทานข้าวกันนะครับ หมอโนนก็ขับรถออกไปทั้งคู่คุยกันไปบนรถ และไปร้านอาหารเนื้ออย่างแห่งหนึ่ง ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยในจังหวัดที่นนทำงานอยู่ ทั้งคู่ทานข้าวกัน บทสนทนาที่ไหลลื่นและเสียงหัวเราะที่ดังก้อง ทำให้การพบครั้งแรกนั้นกลายเป็นความทรงจำที่ทั้งสองไม่เคยลืม จนกระทั่งถึงเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ หมอโนนก็ไปส่งแบมที่บ้านเพื่อนของเขา นับตั้งแต่วันนั้น หมอโนนและแบมก็สานสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าระยะทางห่างไกลจะคั่นอยู่ แต่พวกเขาก็ใช้ความรักและความคิดถึงเป็นตัวเชื่อมโยง ด้วยความช่วยเหลือจากโนน แบมสามารถเรียนจบพยาบาลได้อย่างภาคภูมิใจ ขณะที่แบมก็คอยเป็นกำลังใจเติมความรักและความห่วงใย และสนับสนุนหมอโนนในทุกๆก้าวที่เขาเดิน เมื่อเวลาผ่านไป ความรักของทั้งคู่ก็ยิ่งเติบโตและมั่นคงนับตั้งแต่วันแรกที่พบกันคุยกัน เมื่อมีเวลาว่างทั้งหมอโนนก็จะพาแบมไปทานอาหารในที่ต่างๆไปซื้อของใช้จำเป็นที่ห้างกันเสมอๆและไปเที่ยวกันในหลายๆจังหวัด และได้ไปไหว้พระหลวงพ่อพระไสย ไหว้ศาลหลักเมืองทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองมาถึงจุดสูงสุด กระทั่งแบมเรียนจบกลับไปทำงานที่โรงพยาบาลชุมชนที่บ้านเกิดของเขา และหมอโนน ได้ขอเขาแต่งงานทั้งคู่แต่งงานกันอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทจากทั้งสองฝั่ง ที่บ้านหลังเล็กๆพื้นที่ในบ้านสวน หมอโนนและหมอแบมได้ร่วมปลูกบ้านสวน ช่วยกันดูแลชาวบ้านในหมู่บ้านแถวนั้นอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกเขาเป็นคู่รักที่เป็นที่เคารพนับถือของทุกคน ทั้งจากน้ำใจที่งดงามและความทุ่มเทที่ไม่มีวันสิ้นสุด และนี่คือตำนานรักของหมออนามัยและนักศึกษาพยาบาลสาว ความรักที่บ่มเพาะจากโลกออนไลน์และเบ่งบานบนพื้นฐานของการเสียสละและความเมตตา ความรักที่ช่วยเติมเต็มหัวใจของทั้งคู่และผู้คนรอบข้างให้อบอุ่นอยู่เสมอจนนิจนิรันดร์